สตูดิโอ YouTube Fanfic Novel Number One ภูมิใจเสนอ สตรีสาวแสนสวย Damsel ตอนที่ เก้า ให้เสียงภาษาไทยโดยเปียก Google ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สามารถบริจาคได้ที่ธนาคารกสิกรไทย ศูนย์ สอง ห้า สาม ห้า สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ โอเคเรามาเริ่มกันเลย สตรีสาวแสนสวย Damsel ตอนที่ เก้า แผนการหลบหนี เมื่อตื่นขึ้น เธอรู้สึกแปลกๆที่ขา เธอจึงรีบลุกขึ้นนั่ง ทำให้เอโรดัสสะดุ้งตื่น เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อะไรเหรอ เขาถาม มองลงไปที่ขาของเธอ และเห็นว่าหนอนเรืองแสงสีฟ้ากำลังคลานอยู่บนขาที่ถูกไฟไหม้ของเธอ หยุดนะ ลงมา เอโรดัสดุพร้อมกับอุ้มพวกมันขึ้นทีละตัว เมื่อพวกเขาเอาออกไปแล้ว และเอโรดัสก็มองลงมาด้วยความตกใจเมื่อเห็นว่าขาของเธอเกือบจะหายดีแล้ว จากนั้นเอโรดัสก็หยิบหนอนตัวหนึ่งขึ้นมาแล้ววางลงบนรอยขีดข่วนที่แขนของเขา และเฝ้าดูมันใช้เมือกเพื่อรักษา ผมขอโทษอย่างยิ่งที่ประเมินคุณต่ำไป เขาขอโทษ หลังจากรักษาบาดแผลบางส่วนแล้ว พวกเขาก็ใส่หนอนเรืองแสงกลับเข้าไปในกระเป๋า และพยายามคิดว่าจะไปหาที่ไหนต่อไป สังเกตว่ามีแผนที่ที่เหยื่อก่อนหน้านี้วาดไว้บนผนัง พวกเขาจึงพยายามใช้มันเพื่อค้นหาว่าตนเองอยู่ที่ไหนและควรไปที่ใด เราเริ่มต้นที่นี่ ที่ต้นไม้บิดเบี้ยว จากนั้นเราก็ผ่านถ้ำนก จากนั้นก็อุโมงค์บิดเบี้ยว สู่ถ้ำหนอนเรืองแสง และตอนนี้เราก็ปลอดภัยแล้ว อ่านตามภาพวาดที่ผนัง แต่เราจะออกไปได้ยังไง เอโรดัสอยากรู้จริงๆ ถ้าเราเดินต่อไป เลี้ยวที่ทางแยกตรงกลางตรงนี้ โน้ตดนตรี เดินผ่านคริสตัลไป เขาเห็นอุโมงค์ที่นำไปสู่ภาพดวงอาทิตย์ ซึ่งต้องหมายถึงข้างนอก เราเป็นอิสระแล้ว เอโรดัสและหญิงสาวยิ้มให้กัน ไปกันเถอะ ก่อนที่พวกเขาจะจากไป พวกเขาได้สลักชื่อของพวกเขาไว้บนกำแพงร่วมกับคนอื่นๆ เอโรดัสหันไปหาและยื่นมือของเขาไปหาเธอ ซึ่งเธอก็รับไว้ และประสานนิ้วของพวกเขาไว้ด้วยกัน พวกเขาเดินลงไปตามทางแยกตรงกลาง ค่อยๆเคลื่อนตัวผ่านอุโมงค์ที่มืดมิด พวกเขาได้ยินเสียงคำรามของมังกรอยู่ไกลๆ แต่พวกเขาก็มีกำลังใจที่จะเดินต่อไป พวกเขาหยุดชะงักเมื่อได้ยินเสียงโน้ตแผ่วเบาอยู่ข้างหน้า เสียงดนตรี เขาพูดขึ้นโดยนึกถึงแผนที่ ทั้งคู่เดินต่อไปจนกระทั่งมาเจออุโมงค์ที่ทอดยาวขึ้นไปด้านบน ซึ่งมีคริสตัลจำนวนหนึ่งโผล่ออกมาที่ด้านบนสุดของอุโมงค์ พวกเขาสามารถมองเห็นแสงแดดส่องลงมาที่พวกเขา เอโรดัสและหญิงสาวแทบจะร้องไห้ด้วยความสุขเมื่อเห็นพวกเขาออกไป พวกเขาทิ้งถุงเรืองแสงไว้บนพื้นและฉีกเสื้อผ้าจากเสื้อกั๊กของเอโรดัสและกระโปรงของเธอ เพื่อพันรอบมือและเท้าของพวกเขา ทั้งคู่เริ่มปีนขึ้นไปอย่างช้าๆ โดยคว้าคริสตัลที่ใหญ่กว่าไว้เพื่อพยุงตัว อย่างไรก็ตาม เมื่อพวกเขาปีนขึ้นไปได้ประมาณครึ่งทาง พวกเขาก็ได้ยินเสียงคำรามจากด้านล่าง บินไปเถอะนกน้อย มังกรมันล้อเลียน เอโรดัสและหญิงสาวต่างมองด้วยความหวาดกลัว แต่ก็ยังคงปีนต่อไป พวกเขาไปถึงจุดสูงสุดแล้วปีนออกมาพร้อมถอนหายใจด้วยความโล่งใจ เอโรดัสหัวเราะและกอดเอวหญิงสาวไว้แน่น เราทำได้แล้วเขากล่าว เธอยิ้ม เราก็ทำได้ เอโรดัสยืนขึ้นจับมือเธอไว้ แล้วทั้งคู่ก็วิ่งผ่านอุโมงค์เล็กๆไปสู่แสงสว่างที่ปลายทาง เมื่อพวกเขามาถึงทางออก เอโรดัสก็หยุดกระทันหัน และโยนแขนออกไปข้างหน้าเพื่อป้องกันไม่ให้เธอไปต่อ แอบมองไหล่เขาแล้วยิ้มออกมาอย่างโล่งอก อุโมงค์สิ้นสุดลงที่ด้านข้างของภูเขา ซึ่งอยู่ตรงทางลง โดยแทบไม่มีพื้นที่ให้ปีนขึ้นไปเลย พวกเขาถูกทิ้งไว้บนเกาะ หายใจไม่ออกและทรุดลงคุกเข่าด้วยความไม่เชื่อ พวกเขาอยู่ใกล้มาก เมื่อมองย้อนกลับไป เธอควรจะรู้ว่าสิ่งนี้จะนำไปสู่ทางตัน มังกรไม่ได้ติดตามพวกเขา ไม่พยายามหยุดพวกเขา เธอคงรู้ว่าไม่มีทางออก เอโรดัสก้มหัวลงและพิงตัวกับผนัง เมื่อความหวังของเขาเริ่มลดลง เขาก็ได้ยินเสียงม้าร้อง เขามองลงไป และที่เชิงเขา เขามองเห็นม้าสองตัวกำลังกำลังมุ่งหน้าสู่ภูเขา ดูสิ เอโรดัสตะโกน เฮ้ ขึ้นมาที่นี่สิ คนข้างล่างไม่แสดงท่าทีว่าได้ยินเสียงเขาเลย เขาจึงตะโกนต่อไป เรามาถึงแล้ว ช่วยด้วย ในทันใดนั้น มังกรก็ปรากฏตัวขึ้นบนท้องฟ้า และตรงมาหาเขา เอโรดัสกระโดดถอยหลังและล้มลงข้างๆบนพื้น โดยผลักเธอให้ไปอยู่ข้างหลังเขา ไม่มีทางออกหรอกเจ้าชายน้อย ไม่ใช่สำหรับคุณ เจ้าหญิงของคุณไม่ใช่สำหรับใครก็ตาม เอโรดัสมองไปที่ผนังถ้ำและเห็นข้อความอีกข้อหนึ่ง ไม่ปลอดภัย สามคนถูกจับไป สามคนต้องถูกมอบให้ มังกรคำราม เธอพะงะถอยกลับและกำลังจะยิงพวกมันด้วยไฟของเธอ เอโรดัสและควันคว้าตัวกันไว้ และหลับตาลงเตรียมที่จะพบกับจุดจบของพวกเขา เอโรดัส มีคนตะโกน มังกรหยุดชะงัก นี่คืออะไร เธอบินหนีไปโดยทิ้งเอโรดัสและหญิงสาวไว้ในถ้ำ เอโรดัส เอโรดัสเบิกตากว้าง เขาจำเสียงนั้นได้ เป็นเสียงพ่อของเขา พ่อของเขามาเพื่อช่วยพวกเขา ลอร์ดเบฟอร์ดปีนลงมาจาก เชือกที่นำไปสู่ถ้ำ เขาพาทหารยามอีกสามคนไปกับเขา รวมทั้งชาย อีกคนที่ดูเหมือนชาวนาธรรมดา เอโรดัส ลอร์ดเบฟอร์ด เรียกอีกครั้ง เขาหันไปหาลูกน้องของเขา เดินหน้าต่อไป ข้าพเจ้าได้ทำสิ่งที่ท่านจ่ายให้ข้าพเจ้าแล้วพระเจ้าค่ะ ราษฎรสามัญกล่าว ข้าพเจ้าจะรอท่านอยู่ข้างบน ชายคนนั้นกำลังจะหันหลังได้จากไป แต่ลอร์ดเบฟอร์ดห้ามเขาไว้ คุณจะไม่ทำอย่างนั้น ฉันจ่ายเงินให้คุณเพื่อนำทางเราไปหาเขา และคุณก็จะทำอย่างนั้น ไม่มีใครออกจากที่นี่ไปโดยปราศจากลูกชายของฉัน ชายผู้นั้นพยักหน้าและเดินต่อไป ทั้งสี่คนเดินเข้าไปในถ้ำลึกขึ้นเรื่อยๆ เอโรดัสและหญิงสาวพยายามปีนกลับลงมาจากกำแพงคริสตัลและตกลงบนพื้น เอโรดัส พวกเขาได้ยินเสียงใครคนหนึ่งเรียก เขารีบคว้าถุงบรรจุหนอนเรืองแสงที่พวกเขาทิ้งไว้ด้านล่าง และคว้ามือของเอโรดัส มาเลย พวกเขาเดินตามเสียงของคนเหล่านั้นและออกมาที่ส่วนหลักของถ้ำ ซึ่งมีแสงแดดส่อง ลงมาบนก้อนหิน ก้อนหินนั้นมีไข่สามฟองวางอยู่บนนั้น และภายในไข่เหล่านั้นมีซากศพของมังกรที่เพิ่งเกิดสามตัว พวกเขามองลงมาและเห็นมงกุฎวางอยู่หน้าหิน และเอโรดัสก็นึกถึงเรื่องราวที่ได้ยินมาเกี่ยวกับกษัตริย์องค์แรกของออเรีย ว่ามังกรได้โจมตีโดยไม่มีใครยั่วยุ นั่นเป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้น มังกรโจมตีเพราะกษัตริย์สังหารลูกๆของเธอ นั่นคือที่มาของพิธีกรรมบูชายัญ เอาไปสามแล้ว เอโรดัสกระซิบ ราชวงศ์แห่งออเรียต้องสังเวยลูกๆของตนสามคนทุกๆชั่วอายุคนเพื่อปลอบใจมังกร แต่พวกเขาไม่ได้สังเวยลูกๆของตน พวกเขาหลอกล่อผู้บริสุทธิ์ให้แต่งงานกับลูกๆของตน และล้อเลียนเลือดของคนเหล่านั้น เพื่อให้พวกเขาดูเหมือนเป็นราชวงศ์ เพื่อหลอกล่อมังกร พวกเขาได้ตัดสินประหารชีวิตเยาวชนผู้บริสุทธิ์จำนวนหลายสิบคน และตอนนี้พวกเขาก็ได้ประณามเอโรดัสและหญิงสาว จบหมดแล้วครับ เป็นไงบ้างครับ เนื้อเรื่องน้ำเสียงภาพจังหวะ แนะนำด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ